วันนี้ในภาพรวมเรื่องของการติดเชื้อในประเทศไทยตัวเลขเพิ่มขึ้นมาประมาณสักแปดร้อยกว่าคนแต่ว่ามีกรณีหนึ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจกันอยู่ก็คือการติดเชื้อที่เชื่อมโยงกับคุณดีเจมะตูมนะครับปรากฏว่าตอนนี้มีการรายงานพบผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่เชื่อมโยงมาจากกรณีนี้รวมแล้ว ยี่สิบสี่ คนที่เพิ่มขึ้นมาครับแต่ปรากฏว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหลังจากที่มีการลงพื้นที่ไปสอบสวนโรคสำหรับกลุ่มที่มีการรายงานว่าติดเชื้อเพิ่มจากกรณีของดีเจมะตูมนะครับมีดาราและเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนครับมีช่วงเวลาของวันที่มีการเดินทางหรือไทม์ไลน์ที่มีการไปเดินทางในสถานที่เสี่ยงก่อนหน้านี้ไม่มีการให้ข้อมูลที่ชัดเจนซึ่งตรงนี้ครับเป็นเจ้าหน้าที่ของ ในส่วนของกรม กรมควบคุมโรคนะครับที่จะไปดำเนินการสอบสวนโรคต่อซึ่งถ้าพบว่ามีการปกปิดข้อมูลจริงมีโทษหนักครับทั้งเรื่องของการจำคุกและก็โทษปรับครับ
ทางกทมบอกเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปดูไทม์ไลน์ขอข้อมูลกันเพิ่มเติมค่ะถ้าหากว่ายังมีการปกปิดข้อมูลจนสุ่มเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้นอาจต้องมีการแจ้งความให้ตำรวจเข้าไปดำเนินคดีนะคะเพราะว่าเข้าข่ายที่อาจจะผิดเรื่องของพรบควบคุมโรคติดต่อรวมถึงอาจจะผิดอีกหลายๆข้อหาด้วยเหมือนกันค่ะส่วนที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาประมาณสักตีสองค่ะตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกุมกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งมีพฤติการสุ่มเสี่ยงต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะแล้วก็มีการจับกลุ่มกันเนี่ยคือนักเที่ยวมีประมาณสักสองร้อยกว่าคนค่ะแต่ว่าพอเห็นตำรวจไปจับกลุ่มก็วิ่งหลบหนีกันสุดท้ายจับมาได้ประมาณหนึ่งร้อยคนนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติแต่ก็มีคนไทยรวมอยู่ด้วยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
นี่แหละครับเป็นภาพเหตุการณ์ในช่วงที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้สนธิกำลังกันร่วมกับตำรวจเกาะพะงันและฝ่ายปกครองที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนำกำลังไปบุกจับคนที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ซึ่งประกอบไปด้วยคนไทยและก็ชาวต่างชาติที่ร้านอาหารบนเกาะพะงันเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเวลาประมาณสักตีสองถือว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของทางจังหวัดโดยสามารถจับนักเที่ยวในครั้งนี้ได้รวมกว่าหนึ่งร้อยคนจากทั้งหมดที่มีอยู่ตามรายงานบอกว่าสองร้อยคนนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติไปแออัดกันในลักษณะแบบนี้ครับเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าสามร้อยหกสิบองศา สามร้อยหกสิบบาร์ตั้งอยู่บนจุดชมวิวนะครับบนเกาะพะงันภายในร้านในช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นยังเปิดเพลงเสียงดังอยู่นะครับแล้วก็พอเห็นเจ้าหน้าที่เข้าไปทุกคนก็ต่างวิ่งหนีออกมาโดยมีชาวต่างชาติจำนวนแปดสิบเก้าคนถูกจับพร้อมกับคนไทยอีกยี่สิบสามคนนะครับรวมแล้วร้อยกว่าคนมีการยึดของกลางเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้จำนวนมากก่อนคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนต่อที่สภ.เกาะพะงันโดยได้มีการเตรียมพนักงานสอบสวนพร้อมกับล่ามแปลเอาไว้ดำเนินการสอบสวนล่วงหน้า และได้มีการนำผู้ต้องหาทั้งหมดไปขออำนาจศาลจังหวัดเกาะสมุยฝากขังต่อซึ่งตรงนี้ถือว่ามีความผิดฐานผิดพรบพรกฉุกเฉินนะครับกรณีเรื่องของความแออัดในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคในพื้นที่ที่มีการประกาศหรือคำสั่งให้เป็นพื้นที่ควบคุมหรือเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ ส่วนความคืบหน้ากรณีการสอบสวนโรคของกรณีของดีเจมะตูมนะครับมีการรายงานพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คนแล้วล่าสุดคุณแต้วณฐพรเตมีรักษ์ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันเคยทำงานร่วมกับดีเจมะตูมนะครับแต่ปรากฏว่ายืนยันผลตรวจรอบที่สองแล้วคุณแต้วบอกว่าไม่ติดเชื้อแล้วนะครับเช่นเดียวกันคุณเปิ้ลนาคอนก็มีการนำผลตรวจรอบที่สองยืนยันว่าไม่ติดเชื้อเช่นเดียวกันแต่ว่ากรุงเทพมหานครได้มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ภายหลังการสอบสวนโรคเสร็จเพิ่มเติมจากกรณีของผู้ป่วยรายที่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งมีอาชีพเป็นนักร้องนักแสดงมีไทม์ไลน์ก็คือช่วงคืนของวันที่ แปด มกราคมไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่โรงแรมบันยันทรีที่เดียวกับดีเจมะตูมครับส่วนวันที่ เก้า มกราคมก็ไปโรงแรมบันยันทรีเพื่อทานอาหารกับเพื่อนที่ชั้นดาดฟ้าไปสองคืนติดกัน สิบถึงสิบสาม มกราคมกลับมาพักอยู่ที่บ้านพักย่านสามเสน สิบสอง มกราคมเริ่มมีอาการปวดศีรษะไข้ไอเจ็บคอมีเสมหะมีน้ำมูกจมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรู้รส แต่ประเด็นสำคัญก็คือช่วงไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคมนะครับรวมแล้วก็เป็นสัปดาห์ครับผู้ป่วยรายนี้ไม่ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมพอรู้ว่าเพื่อนที่ไปร่วมงานเลี้ยงด้วยกันที่โรงแรมบันยันทรีเมื่อวันที่ แปด มกราคมติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตัวเองก็เลยไปตรวจหาเชื้อแล้วก็เพิ่งยืนยันผลตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงนี่เป็นกรณีรายที่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนรายที่ หกร้อยห้าสิบแปด เป็นกรณีของเจ้าหน้าที่รัฐครับซึ่งมีไทม์ไลน์ไปร่วมงานวันเกิดที่โรงแรมบันยันทรีเมื่อวันที่ เก้า มกราคมเหมือนกัน แต่ช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง มกราคมผู้ป่วยรายที่ หกร้อยห้าสิบแปด ไม่ให้ข้อมูลรายละเอียด สิบสาม มกราคมเริ่มมีอาการไอและก็มีเสมหะ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มกราคมก็เป็นอีกห้วงเวลาหนึ่งที่ผู้ป่วยรายนี้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่มีการให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ แต่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นวันที่ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลและผลออกมาก็คือติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงนี่เป็นสองกรณีที่มีการปกปิดข้อมูลทางด้านร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่ากรณีที่มีการปิดข้อมูลแบบนี้ทางทีมสอบสวนโรคกำลังสอบสวนโรคเพิ่มเติมอยู่ถ้าได้ข้อมูลมาจะมีการแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดเพิ่มเติมทันทีแต่ถ้าผู้ติดเชื้อยังคงปกปิดข้อมูลแบบนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคก็จำเป็นจะต้องไปแจ้งความกับทางตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับซึ่งความผิดในประเด็นของการปกปิดข้อมูลรวมไปถึงฝ่าฝืนคำสั่งมั่วสุมซึ่งเท่ากับว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งภายใต้พรกฉุกเฉินก็จะมีโทษแตกต่างกันไป อย่างเช่นโทษตามพรกฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนโทษตามพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการกำหนดอัตราโทษไว้หลายมาตรา เช่น ในมาตรา สี่สิบเก้า ก็คือผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อ มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา ห้าสิบสอง ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประเด็นนี้สำคัญครับ เรื่องนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าถ้าใครมีการปกปิดข้อมูลแล้วพิสูจน์ได้ ตรงนี้จะถือว่ามีความผิดในประเด็นการให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานด้วย รวมถึงว่าไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนโรคก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตาม ส่วนเรื่องของการจัดงานเลี้ยง ไม่ได้ห้าม แต่ขอความร่วมมือประชาชนในช่วงที่มีการระบาดต้องตรวจสอบด้วยว่าการจัดเลี้ยงที่โรงแรมอยู่ในพื้นที่ไหน และมีข้อกำหนดเอาไว้หรือเปล่าว่าห้ามเปิดเกินเวลาสามทุ่มและห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตรงนี้หมายความว่าถ้ามีการเปิดเกินเวลาและยังมีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ถือว่ามีการกระทำความผิดเจ้าของกิจการเจ้าของร้านก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกัน ด้านนายแพทย์เฉวตสรรนามวาดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคบอกนะครับว่าเรื่องของการไม่ให้ข้อมูลอาจจะมีผลทำให้การติดตามผู้สัมผัสล่าช้าออกไปแต่ในทางคดีทางพื้นที่มีอำนาจในการเข้าไปดำเนินการได้ซึ่งการสอบสวนโรคไม่ได้มุ่งที่จะไปหาความผิดทางอาญาแต่อยากจะให้สบายใจในการให้ข้อมูลมากกว่าและมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่ายด้วยแต่ในทางการแพทย์จะไม่มีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลโดยเฉพาะข้อมูลของผู้ป่วยซึ่งถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยรายนั้นๆก็ไม่สามารถเผยแพร่ได้ในที่สาธารณะนั่นเองครับขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ